อ่ะครับ มาสู่ พลังงานอีกตัวหนึ่งที่เราควรจะได้รู้จักนะครับคลิปก่อนหน้าเป็นพลังงานศักย์โน้มถ่วงนะครับเนื่องจากวัตถุเนี่ยมันไปอยู่ในสนาม หรือไปอยู่ในอิทธิพล ของแรงโน้มถ่วงนะครับทีนี้วัตถุก็จะมาอยู่ในอิทธิพลของแรงอื่นได้อีกเหมือนกันนะครับ <coughs> ก็คือถ้าเราเอามันไปผูกกับ วัตถุที่มีสภาพยืดหยุ่นอย่างเช่นสปริงเนี่ยนะครับ มันก็จะมีอิทธิพลของแรงเนื่องจากสปริงเช่นเดียวกันนะครับ เบื้องต้นเรารู้จัก แรงสปริงกันก่อนนะครับทบทวนนะจริงๆเราควรจะ รู้จักแรงสปริงมาพอสมควรแล้วล่ะครับการที่เรามาถึงจุดนี้ได้เนี่ยนะ แรงสปริงเนี่ยนะครับเราจะพูดถึง ตำแหน่งตำแหน่งหนึ่งก่อนนะครับตำแหน่งนี้เรียกว่า ตำแหน่งอ้างอิงหรือตำแหน่งสมดุลหรือว่า ตำแหน่งที่สปริงมีความยาว ตามธรรมชาติก็คือไม่ยืดไม่หดนะครับ ศัพท์ส่วนใหญ่เขาก็น่าจะใช้คำว่าตำแหน่งสมดุลนะครับแต่ว่าจริงๆมันก็คือความยาว คงที่ความยาวดั้งเดิมของสปริงนั่นแหละความยาวที่มันไม่ได้ยืดไม่ได้หดนะครับ เส้นแนวเส้นสีแดงนะครับเส้นประนี่ตัวนี้ก็คือแนวที่สปริงไม่ได้ยืดได้หดนะครับ ทีนี้ครับสมมุติถ้าเราออกแรงนะครับดึงมันออกมานะ ออกแรงดึงมันออกมา แรงที่เราดึงมันก็คือแรง F ตัวนี้นะครับ นี่คือแรงที่เราดึงวัตถุ ออกมานะครับ ทีนี้พอเราดึงวัตถุออกมา ถามว่าสปริงมันยอมไหมให้ให้เรามายืดอย่างเดียวนะครับสปริงมันก็ไม่ยอมมันก็จะมีแรงที่สปริง ดึงกลับตัวนี้เรียกว่าแรงสปริงนะครับนี่คือตัวที่เราจะสนใจ โอเคนะครับ สังเกตดีๆนะครับเราดึงออกมาการกระจัดเนี่ย ไปทางขวามือแต่แรงสปริงดึงไปทางซ้ายมือเราเห็นอะไรไหมครับ มันควรจะติดลบนะอ่าทีนี้ ถามว่าเวลาเราออกแรงกับสปริงเราออกแรงดึงเย็ดได้อย่างเดียวหรือเปล่าจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเราสามารถออกแรงได้ ออกแรงผลักมันก็ได้ออกแรงกด อย่างนี้นะครับถ้าเราออกแรงกดสปริงสปริงก็จะถูก หดเข้าไปนะครับ อาจจะหดออกไปเข้าไปเป็นระยะ x นะครับ ผลักเข้าไปด้านซ้ายมือนะครับถามว่าสปริงยอมให้เราผลักอย่างเดียวปะ ก็ไม่ยอมนะครับสปริงก็จะออกแรง ดันกลับนะครับไอแรงที่สปริงดันกลับเราก็เรียกว่าแรงสปริงเหมือนกัน นะครับและสังเกตว่าตอนนี้เนี่ย แรงสปริง และก็การกระจัดมีทิศตรงกันข้าม ตลอดเวลาเลยนะครับ ตัว x นะครับ ในยะหนึ่งมันก็คือการกระจัด อีกนัยยะหนึ่งมันคือสิ่ง ที่เรียกว่า ระยะยืดนะครับ ตัวเนี้ยระยะยืด สปริงนะครับหมายความว่าถ้าเราออกแรงดึงเป็นระยะเท่านี้ สปริงก็จะออกแรง เท่านี้นะครับคือถ้าจำกันได้นะครับในตอน ที่เราเรียนเรื่องงานของแรงไม่คงตัว นะครับแล้วเขาพูดถึงแรงสปริงนะครับแรงสปริงเป็นตัวอย่างหนึ่งของแรงที่ไม่คงตัวนะครับให้จินตนาการอย่างนี้ครับสมมติเรามีสปริงแล้วเราถือไว้เฉยๆสปริงมันก็ไม่ได้ออกแรงอะไรกับมือเราถูกไหมพอเราเริ่มยืดมันครับเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็ยืดได้ถูกไหม พอเราเริ่มยืดออกไปเรื่อยๆเรารู้สึกว่ามันเริ่มยืดยากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าแรงสปริงมันเพิ่มขึ้น เรายืดไปเรื่อยๆครับเราจะจนเราจะเริ่มออกแรงไม่ไหวนะครับ สปริงมันจะออกแรงเยอะขึ้นมากๆนะครับถ้าเรายืดมากกว่านั้นสปริงอาจจะไม่คืนรูปนะครับไอการที่สปริงคืนรูปไม่คืนรูปนั้นไม่ใช่สิ่งที่เราจะสนใจนะเราจะสนใจแค่ว่า ยิ่งเรายืดสปริงมากๆเนี่ย แรงในสปริงเนี่ยมันก็จะยิ่งดึงเยอะๆนะครับ งั้น แรงสปริง มันมีขนาดเพิ่มขึ้นตามระยะที่เรายืด นะครับ โดยเบื้องต้นเราน่าจะทราบอยู่แล้วนะครับว่าแรงสปริงเนี่ยนะครับเราก็จะหาจาก เอฟ เอส เอฟ เอส นี่ก็คือแรงสปริง S เนี่ยมาจากคำว่าสปริง นะครับมีค่าเท่ากับลบ เค เอ็กซ์ ถามว่าทำไมต้องติดลบก็อย่างที่บอกว่าแรงสปริง นะครับกับระยะ x เนี่ยมันมีทิศตรงข้ามกันเสมอ นะครับ แล้ว k คืออะไร k ก็คือ ค่าคงที่ของสปริงนะครับ ค่าคงที่ สปริงนะครับ บางคนอาจจะเรียกว่าค่านิตสปริงนะครับนิต นอหนูสระอิจอจานค่านิตสปริงก็ได้นะครับอันนี้เป็นศัพท์เก่าแต่ปัจจุบันเขาน่าจะเรียกว่าค่าคงที่สปริงกันหมดแล้วนะครับ ค่าคงที่สปริงตัวนี้จะมีหน่วยนะครับเป็น นิวตันต่อ เมตรนะครับนี่คือค่าคงที่สปริง สปริง ปกติก็จะมีค่าคงที่ของมันนะครับ ยิ่งเรายืดเยอะๆแรงสปริงก็จะยิ่งเยอะแล้วก็จะมีค่าตามสมการตัวนี้นะครับงั้นถ้าโจทย์บอกให้เราหาแรงสปริง เราก็ใช้แค่สมการตัวนี้นะครับแต่อย่างที่รู้กันว่า part นี้เราไม่ได้สนใจเรื่องแรงนะเราสนใจเรื่องงานนะครับอ่ะโอเคเรามาดูเบื้องต้นกันนะครับ ถ้า ขอลบก่อน นะครับ ถ้าเราดูอย่างนี้เราบอกว่าเรายืดสปริงออกมา ยืดออกมาถึงจุดหนึ่ง แล้วก็เราก็ค้างไว้อย่างนี้นะครับ เราก็ค้างไว้อย่างนี้ พอเราค้างไว้อย่างนี้ครับวัตถุมีความเร็วไหมครับมีความเร็วไหมไม่มีมีความเร่งไหมก็ไม่มีถูกไหมครับเพราะมันไม่มีความเร็ว ซิกมา F ก็เลยเท่ากับ เท่ากับศูนย์นะครับนั่นหมายความว่าแรง F ที่เราใส่เข้าไปลบกับแรงที่เกิดจากสปริง เท่ากับศูนย์ หรือแรง F ที่เราออกเข้าไปออกไปเนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับ แรงสปริง นะครับมีขนาดเท่าแต่มีทิศทางตรงกันข้ามนะครับ อันนี้คือ part แรกที่เราได้แล้วเดี๋ยวเราจะหางานของมันนะครับแต่ก่อนจะหางานนี่ขอวาดรูปเพิ่มอีกหนึ่งรูปแล้วกัน นะครับ แต่จริงๆเราอาจจะใช้รูปที่สามในการอธิบายก็ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะ งง นะครับ เราจะวาด มันมีเส้นตรงให้ อ่า นะครับเราจะวาดสปริงขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับทีนี้เราจะยืดให้มัน ยืดสุดๆเลย เราก็จะยืดออกมาเป็นระยะ ครับเขียนอย่างรวดเร็วนะพยายามเขียนให้มัน ดูเหมือนสปริงเลยนะครับ ยืดมาระยะนี้ นะครับนี่คือวัตถุ พอมันเป็นอย่างนี้ครับ เราจะดูที่รูปที่สองก็คือรูปนี้นะครับกับรูปที่สี่นะครับ เพื่อเราจะหางานอันนี้รูปสามรูปหนึ่ง เอาไว้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับเราจะพิจารณาที่รูปที่สองกับสี่ เราจะดูที่สองกับสี่นะครับ ตอนแรกเนี่ยเราออกแรงดึง วัตถุมวล m ให้สปริงมันยืด มันก็ยืดออกมาเป็นระยะ x หนึ่งนะครับ ทีนี้เราออกแรงเพิ่มครับออกแรงเพิ่มให้มันยืดมาถึงตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้ก็จะกลายเป็นระยะ x สอง นะครับซึ่งตอนนี้ x สอง มากกว่า x หนึ่ง นะครับนะ แล้วเราจะหางานครับเราจะหางานของแรงสปริง งานของแรงสปริงนะครับ เนื่องจากมันเป็นแรงไม่คงตัวงั้นเราก็จะหาจากแรงเฉลี่ย นะครับแรงเฉลี่ยเราก็จะเอาแรงตอนปลาย แรงตอนปลายนะครับเรายืดเป็นระยะ x สอง นะ งั้นมันก็คือลบ เค เอ็กซ์ สอง นะครับ บวกกับ ลบ เค เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ ส่วนสองนี่คือการบอกว่ามันกำลังเฉลี่ยอยู่นะครับ แล้วก็คูณกับการกระจัดการกระจัดตอนนี้เป็นเท่าไหร่ครับจากตำแหน่ง x หนึ่ง ไปยังตำแหน่ง x สอง มันก็คือ x สอง ลบ x หนึ่ง นะครับ ถ้าเทียบการกระจัดก็คือประมาณนี้ นี่คือการกระจัดที่เกิดขึ้นนะครับ เราก็จะได้งานของแรงสปริงตามสมการนี้ซึ่งมันโอ้โหยาวมากงั้นขอดึงอะไรบางอย่างออกมาก่อน ขอดึงลบ k ส่วนสองออกมานะครับเราก็จะได้ในวงเล็บเป็น x สอง นะครับ บวกกับ x หนึ่ง ส่วนวงเล็บหลังก็ยังอยู่นะครับมันคือ x สอง ลบ x หนึ่ง อย่างนี้ นะครับ x สองบวก f หนึ่ง คูณกับ x สองลบ x หนึ่ง นะครับ อ่าเราคณิตศาสตร์สักหน่อยแล้วกันนะครับ มันก็คือ x สองยกกำลังสอง ลบกับ x สอง x หนึ่ง นะครับแล้วบวกกับ x หนึ่ง x สอง แล้วค่อยลบกับ x หนึ่ง ยกกำลังสองนะครับซึ่ง x สอง x หนึ่ง x หนึ่ง x สอง นี่มันสลับที่กันเฉยๆนะครับแต่คูณแล้วมีค่าเท่ากันงั้นสองตัวนี้ ตัดทิ้งนะครับอ่า มันก็จะได้ว่าโอ้ยลืมใส่วงเล็บนะครับ อ่ามันจะได้อย่างนี้ มันก็จะได้ว่า ลบ k ส่วนสองคูณกับ x สองยกกำลังสอง ลบ x หนึ่งยกกำลังสองนะครับกระจายแล้วมันก็จะได้เป็น ลบหนึ่งส่วนสอง k x สองยกกำลังสอง บวกกับหนึ่งส่วนสอง k x หนึ่งยกกำลังสอง แต่อย่างที่ว่าครับเหมือนก่อนหน้านี้คือเราไม่ชอบให้ติดลบอยู่หน้านะเราก็จะเอาตัวบวกมาไว้หน้านะครับมันคือหนึ่งส่วนสอง k x หนึ่ง ยกกำลังสองลบกับหนึ่งส่วนสอง k x สองยกกำลังสองตัวนี้คืองานของแรงสปริงนะครับนี่คือสิ่งที่เราได้นะครับ โอเคนะครับ งานของแรงสปริง คิดเหมือนเดิมเลยครับมันมีก้อนอะไรไม่รู้อีกแล้วสองก้อน โอ้ มองไม่เห็นเลยพอไฮไลท์สีนี้ มีก้อนอะไรไม่รู้สองก้อนนะครับ ก้อนแรกบอกหนึ่งส่วนสองคูณ k แล้วก็คูณกับระยะยืด ตอนต้นยกกำลังสอง ก้อนที่สองบอกหนึ่งส่วนสองคูณ k คูณกับระยะยืดตอนปลายยกกำลังสอง มันคือก้อนอะไรก็ไม่รู้งั้นเราก็ต้องตั้งชื่อให้มันหน่อยเราเลยเรียกมันว่าตัวนี้คือพลังงานศักย์ยืดหยุ่นนะครับ พลังงานศักย์เหมือนเดิมครับมันคือพลังงานที่สะสมเนื่องจากตำแหน่ง คืออย่างนี้เอาย้อนกลับขึ้นไปนิดนึงนะครับ ไอในรูปที่สองเนี่ยอย่างที่เราบอกว่าเรายืดมาแล้วก็ปล่อยให้มันค้างตึงไว้อย่างเงี้ย นะครับ ตัวนี้เกิดการเคลื่อนที่ไหมไม่เกิดงั้นณตำแหน่งนี้มันไม่ได้เกิดงานนะครับ พอเรามาก้อนที่สอง ในรูปที่สี่ครั้งที่สองในรูปที่สี่ นะครับเรายืดออกมาเหมือนกันนะครับด้วยแรง F มันก็อาจจะมีแรง ที่เกิดจากสปริงดึงกลับเหมือนกันนะครับแล้วเรายืดค้างไว้นะครับในรูปที่สองและรูปที่สี่เนี่ย มันไม่ได้เกิดการกระจัดไม่ได้เกิดการเคลื่อนที่ นะครับเพราะฉะนั้นณตำแหน่งสองกับสี่ไม่ได้เกิดงานนะครับ แต่ระหว่างทางที่เปลี่ยนจากสองมาสี่เนี่ย มันเกิดงานนะครับเพราะงั้นสิ่งที่มันสะสมอยู่ณตำแหน่งสองที่เราบอกว่า ตำแหน่งแรกนะครับตำแหน่งแรกในรูปที่สองนะก็คือหนึ่งส่วนสอง เค เอ็กซ์ หนึ่งยกกำลังสองเนี่ย มันคือสิ่งที่สะสมอยู่ภายในนะครับงั้นพลังงานกับงานก็ยังไม่ใช่ ปริมาณชนิดเดียวกันครับนี่คือสิ่งที่สะสมเมื่อวัตถุอยู่ที่ตำแหน่ง เอ็กซ์ หนึ่ง และนี่ในรูปที่สี่นะครับก็คือก้อนที่สองเนี่ยคือสิ่งที่สะสมเมื่อวัตถุอยู่ณตำแหน่ง เอ็กซ์ สอง นะครับ ตัวนี้เรียกว่าพลังงานศักย์ยืดหยุ่นเหมือนกันครับ potential energy เหมือนกันเราก็เขียน อี พี เหมือนกัน นะครับแต่ชื่อเฉพาะของมันคือ elastic หมายความว่ายืดหยุ่นนะครับไอ้ก้อนหนึ่งส่วนสอง เค เอ็กซ์ กำลังสองนี่แหละนะครับเพราะงั้นครับอันนี้ไม่ได้ใส่กรอบไว้ให้นะครับเพราะงั้น เขียนไว้ข้างๆก็ได้นะครับ อี พี เท่ากับหนึ่งส่วนสอง เค เอ็กซ์ ยกกำลังสองนะครับโดยที่ไอตัว x เนี่ยนะครับ ตีกรอบให้หน่อย ตัว x เนี่ยนะครับ ก็คือ ระยะยืด ของสปริง จริงๆเขียนว่าระยะยืดแต่จริงๆมันจะเป็นระยะหดก็ได้นะครับอย่างในรูปที่สามเนี่ยมันหดเข้าไปนะ ระยะยืดหรือระยะหดของสปริงนะครับ และ K นี่ก็คือ ค่าของตัวสปริง นะครับ step เดิมเลยครับเรามาพิจารณาไอ้ก้อนงานก้อนนี้อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ เอาเขียนซ้ำทำไมเนี่ย โอออกนะครับ ดับเบิลยู เอส คืองานของสปริงเนี่ยก็คือ พลังงานศักย์ยืดหยุ่นตอนต้นลบกับพลังงานศักย์ยืดหยุ่นตอนปลายซึ่งมันก็ไม่ได้มีนัยสำคัญอะไรนะครับ แต่ถ้าเราสลับตำแหน่งแล้วเราดึงลบออกมานะครับเราก็จะสามารถเขียนเป็นพลังงานศักย์ ตอนปลายลบกับพลังงานศักย์ ตอนต้นพอมันเป็นอย่างนี้ครับนี่มีนัยสำคัญและมีความหมายแล้วนะครับปลายลบต้นแปลว่าเป็นการเปลี่ยนแปลง นะครับ งั้นงานของ แรงสปริง มันก็คือการเปลี่ยนแปลงของพลังงานศักย์ยืดหยุ่นเช่นเดียวกันนะครับแต่ก็จะมีค่าติดลบ แต่ถ้าสมมุติว่าโจทย์ถามหางานของแรง F ครับ มันก็จะมีค่าเท่ากับลบงานของแรงสปริง นะครับ ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ เดลต้า E P เช่นเดียวกันนะครับงั้นดูดีๆเขาพูดถึงงานของแรงตัวไหนอยู่นะถ้างานของแรงสปริง แน่นอนครับการเปลี่ยนแปลงพลังงานศักย์ยืดหยุ่นของมัน เอามาติดลบนะโอเคนะครับนี่คือไอเดียของการคิดพลังงานศักย์ยืดหยุ่นนะ อ่ะคำนวณขำๆสักสองข้อแล้วกันนะครับ เขาบอกว่าพลังงานสปริงขอโทษครับสปริงตัวหนึ่ง มีค่าคงตัวเป็นหนึ่งร้อยนิวตันต่อเมตรนะครับโอเคนะครับหน่วยถูกต้องนะครับบอกไปแล้ว ถูกกดให้สั้นลงห้าเซนติเมตร พลังงานศักย์ในสปริงมีค่าเท่าใดนะครับพลังงานศักย์ในสปริงก็คือ E P นะครับมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสอง เค x กำลังสองนะครับมันก็คือหนึ่งส่วนสองคูณ k ก็คือหนึ่งร้อยครับ และคูณ x กำลังสอง x กำลังสอง ห้าเซนติเมตรครับห้าเซนติเมตรคือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เมตรนะครับยกกำลังสองโอเคนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับมีค่าเท่าไหร่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้า มันก็คือหนึ่งส่วนสองคูณกับหนึ่งร้อยแล้วก็คูณกับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้า อ้าว เอายังมองไม่ออก อันนี้ก็ต้องต่อบรรทัดนะครับ อี พี ของเราก็มีค่าเท่ากับ หนึ่งส่วนสองคูณร้อยเนี่ยนะครับ ไอ้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้า ก็คือ ยี่สิบห้า ส่วนด้วย นะครับ หนึ่ง หมื่น นะครับอ่า หนึ่งหมื่น ตัดศูนย์ครับตัดศูนย์ตัดศูนย์ตัดศูนย์ครับ มันก็คือยี่สิบห้า ส่วนหนึ่งร้อยหารสองนะครับ อ่า ยี่สิบห้าหารสองก็คือ สิบสองจุดห้า แล้วก็หาร หนึ่งร้อยนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า จูลนะครับนี่คือพลังงาน ศักย์ยืดหยุ่นของสปริงตัวนี้นะครับ สังเกตว่ามันจะน้อยนะครับเพราะว่ามัน หดลงไปแค่ห้าเซนเองนะ โอเคนะครับ ทีนี้ข้อที่ แปดครับ เขาบอกว่าตาชั่งตัวหนึ่งเนี่ยอ่านค่าได้ระหว่างศูนย์ถึงห้าสิบนิวตันหมายความว่าถ้ามันหดเนี่ยมันอ่านค่าได้ศูนย์ถ้ามันยืดจนสุดเนี่ย อ่านค่าได้ห้าสิบนิวตัน ปรากฏว่า ไอตอนที่มันอ่านค่าได้ห้าสิบนิวตันเนี่ยมันยืดไป ศูนย์จุดสอง เมตร นะครับ ศูนย์จุดสอง เมตร แล้วถ้าเอามวลขนาดสามกิโลกรัมมาแขวนไว้ที่ปลายตาชั่งตัวเนี้ย พลังงาน ศักย์ยืดหยุ่นจะเป็นเท่าไหร่นะครับโจทย์ลักษณะนี้คือเขาไม่ได้กำหนดค่า K มาให้ จิตใจเขาคือเขาต้องการให้เราหาค่า เค เองนะครับ ทีนี้ F เนี่ยนะครับ มันเท่ากับ เค เอ็กซ์ นะครับถ้าแรงสปริงเนี่ยเป็นลบ เค เอ็กซ์ นะครับแต่ตอนนี้เรากำลังหาขนาดของ K ซึ่งเราจะไม่ได้สนใจแล้วว่าเป็นบวกหรือเป็นลบนะเพราะว่า K เนี่ยมันต้องเป็นบวกนะครับ แล้วเขาบอกให้หาค่า K เองใช่ไหมได้นะครับเราก็แค่เอาแรงหารระยะยืดของสปริง เขาบอกว่าตอนที่มันแขวนน้ำหนักห้าสิบนิวตันเนี่ยนะครับ มันยืดไปเป็น ศู ศูนย์จุดสอง เมตรนะครับงั้นค่า K ก็คือเอาห้าสิบนะครับ หาร ศูนย์จุดสอง ครับ ออกมาเป็น สองร้อยห้าสิบ นิวตันต่อเมตรนะครับนี่คือ ค่า K หรือค่าคงที่สปริง พอได้มาอย่างนี้ครับ เขาถามว่าแล้วถ้าเอามวลขนาดสามกิโลกรัมไปแขวน สปริงมีพลังงานศักย์ยืดหยุ่นเท่าไหร่นะครับ มวลสามกิโลกรัมไปแขวน การที่เราเอามวลสามกิโลกรัมไปแขวน แล้วเราจะหาพลังงานศักย์สปริง อันนี้ครับศักย์สปริงเนี่ยนะครับ เขียนโน้ตไว้ตรงนี้ก่อนศักย์สปริงเนี่ยมันคือ หนึ่งส่วนสอง เค เอ็กซ์ กำลังสองถูกไหมครับขึ้นอยู่กับแรงไหมไม่ได้ขึ้นนะครับแต่สิ่งที่เขาไม่ได้บอกมาคือไอ้ตอนที่แขวนสามกิโลกรัมไปเนี่ยระยะยืดมันเป็นเท่าไหร่ งั้นก่อนที่เราจะหาพลังงานศักย์สปริงณตำแหน่งนั้นได้เราหาระยะยืดสปริงของการที่เราแขวนมวล สามกิโลกรัมนะครับ มวลสามกิโลกรัมนะครับมีน้ำหนัก เท่ากับ สามคูณสิบหรือว่าสามสิบ นิวตันนะครับ งั้นสามสิบนิวตัน และเรารู้ค่า K แล้วด้วยนะครับ F เท่ากับ เค เอ็กซ์ ถูกไหมครับ แต่ X เนี่ยนะครับเท่ากับ F ส่วน K นะครับ F ของเราก็คือสามสิบนิวตันและ K ของเราก็คือ สองร้อยห้าสิบ นิวตันต่อเมตรนะครับอ่ะ สามสิบนิวตัน หารด้วย สองร้อยห้าสิบ นะครับ มันจะได้ออกมาเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสอง เมตรนะครับนี่คือระยะ x หรือระยะยืดเมื่อเราเอามวล สามกิโลกรัมไปแขวนแล้วเราค่อยหาพลังงานศักย์ยืดหยุ่นณตำแหน่งนั้นครับก็คือหนึ่งส่วนสองครับ คูณกับค่า คงตัวของสปริง และก็ระยะยืดณตอนนั้นก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งสอง เมตรครับยกกำลังสอง โอเคนะครับ มันก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ยกกำลังสองครับ มีค่าเป็น ศูนย์จุด ศูนย์หนึ่งสี่สี่ นะครับตัวนี้ยังเป็นสองร้อยห้าสิบเหมือนเดิม ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งส่วนสอง นะครับทีนี้ที่เหลือแทนค่าครับ อถอดค่าออกมาให้หมดครับคูณกับ สองห้าศูนย์ นะครับและหารสองตัวนี้ได้เป็น หนึ่งจุดแปด จูลนะครับ โอเคเพื่อความชัวร์เช็คอีกรอบกับสองร้อยห้าสิบคูณกับ ศูนย์จุดศูนย์ หนึ่ง สี่ สี่โอเค สามจุดหก หารสองเลย หนึ่งจุดแปด พลังงานศักย์สปริงณตำแหน่งนี้ นะครับณตำแหน่งที่มันเอามวล สามกิโลกรัมมาแขวนเนี่ยแล้วสปริงเกิดการยืดมาเป็นระยะ ศูนย์จุดหนึ่งสอง เมตรเนี่ย มีพลังงานศักย์เท่านี้ครับคือ หนึ่งจุดแปด จูลนะครับนี่คือคำตอบ งั้นพลังงานศักย์สปริงนะครับสรุป part นี้กันสักหน่อยนะครับก็จะหาได้จาก หนึ่งส่วนสอง เค เอ็กซ์ กำลังสองนะครับและการเปลี่ยนแปลงของพลังงานศักย์สปริงก็สามารถหางานเนื่องจากแรงสปริงได้นะครับงานเนื่องจากแรงสปริงก็คือ W ห้อย S เนี่ยนะครับ W ห้อยซึ่งบอกว่าเป็นสปริง นะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราหางานของสามกลุ่มละงานของแรงทั้งหมดนะครับเราได้เป็นการเปลี่ยนแปลงพลังงานจลน์นะครับงานของแรงโน้มถ่วงก็คือ การเปลี่ยนแปลงของพลังงานศักย์โน้มถ่วงงานของแรงสปริงก็คือการเปลี่ยนแปลงของพลังงานศักย์ยืดหยุ่นนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาข้อมูลทั้งหมดนี้ ไปยำรวมกันนะครับ โอเคนะ โอเคเราจบ part นี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยว part หน้าเราเริ่ม ยำรวมมิตรละ